สวัสดีค่ะสำหรับใน EP นี้นะคะ กระเป๋าที่ตันหยิบมารีวิวให้ดูกันเนี่ย เป็น Louis Vuitton ค่ะ แต่ว่าเป็นรุ่นที่เราไม่ค่อยเจอกันสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็สามารถที่จะ ถือเป็นแบบว่า handbag ก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะใส่สายนะคะ เป็น crossbody ก็ได้เช่นกันค่ะ จะเอามาสะพาย shoulder bag ก็ได้เช่นกันนะคะ นั่นคือรุ่น Kensington นะคะ Bowling นะคะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ ด้านข้างนะคะ จะมีตะขอเกี่ยวด้วยนะคะ แล้วก็ลายของใบนี้นะคะ เป็นลายดามิเย่นั่นเองค่ะ เราสามารถที่จะเอาตะขอเนี่ยออกได้นะคะ ถ้าสมมติว่าเราไม่อยากจะสะพายแบบยาวๆนะคะ ก็เอาออกได้เลยนะคะ ด้านหลังจะโล่งๆแบบนี้นะคะ ส่วน ตรงฐานนะคะ ตรงฐานเขามีหมุดมาให้ด้วยนะคะ 4 มุมเลยนะคะ เดี๋ยวขอถอดสายออกก่อนนะ สำหรับใบนี้นะคะ ด้านบนดูด้านบนก่อนเนาะ ด้านบนนะคะ เรายังไม่ต้องเปิดซิปนะคะ เราก็สามารถที่จะเห็นช่องนะคะนี่ นะคะ ช่องทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะคะ มีช่องที่เราสามารถที่จะใส่ของไปได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าอยากจะใส่ ของอื่นๆที่กลัวว่ามันจะร่วงนะคะ ก็ รูดซิปนะคะ ใบนี้ให้ช่องมาเยอะมากๆเลยค่ะ ด้านในจะเป็นกำมะหยี่สีชมพูแบบนี้ค่ะ แล้วก็ เขานะคะทำ part ด้านในไว้ให้ด้วยนะคะ ตรงฝั่งนี้นะคะมี2ช่องเล็กนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะจะเป็นช่องใหญ่ๆนะคะ แบบนี้ ซึ่ง ใส่แบ่งได้เยอะมากๆจริงๆนะคะ แล้วถ้าอยากรู้นะคะว่าเวลาเราซื้อมือสองอยากจะดูแท้ปลอมนะคะ ดูยังไงนะคะ ต้องบอกก่อนว่าต้องดูหลายๆองค์ประกอบรวมๆกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ดูที่ด้านหน้านะคะ ดูที่ลายตารางดามิเย่นะคะ เราก็จะเห็นตรงนี้นะคะที่ อยู่บนหนังนะคะ ตัวนี้นะคะต้อง ชัดเจนคมชัดนะคะ แล้วก็ฟอนต์ถูกต้องนะคะ แล้วก็ขยับมาตรงนี้นะคะ เราจะเห็นหมุดเล็กๆตรงนี้ ซึ่งด้านหนึ่งเนี่ยจะมี2อันนะคะ ด้านหลังก็มีนะคะ นี่ 1 2 นะคะ หมุดตรงนี้นะคะ เล็กๆแบบนี้นะคะ เขาก็ใส่ดีเทลมานะคะ เป็นการปั๊มลงบนตรงหมุดนะคะ ว่า Louis Vuitton นะคะ เดี๋ยวตันแปะให้ดูตรงนี้นะคะ ชัดๆ แล้วเราก็มาดูที่ด้านข้างค่ะ ด้านนี้นะคะ ด้านนี้นะคะ เขาก็จะปั๊มลงบนหนังไปเลยนะคะ Louis Vuitton Paris นะคะ แล้วก็มาดูตรงฐานนะคะ ตรงฐานบริเวณตรงหมุดนะคะ เขาก็ปั๊มว่า Louis Vuitton Paris เช่นกันค่ะ ตรงนี้นะ เดี๋ยวตันแปะให้ดูตรงนี้นะคะ ต่อนะคะที่ตัวหัวซิปนะคะ หัวซิปของรุ่นนี้ไม่ค่อยเห็นกันสักเท่าไหร่นะคะ เป็นหัวซิปแบบใหญ่ๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เขาก็จะปั๊มว่า Louis Vuitton Paris เหมือนกัน ไม่โฟกัสเลยนะคะ เดี๋ยวแปะให้ดูตรงนี้ชัดๆอีกทีนะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะ แต่ว่าดีมาก เพราะว่าเขาให้ตัวซิปเนี่ย มาสองตัวนะคะ ซึ่งเวลาเราใช้งานเราก็สามารถที่จะรูดจากตรงไหนก็ได้นะคะ ก็เอาที่เราสะดวกได้เลยนะคะ แล้วก็มาดูที่ด้านในนะคะ เขาจะมีป้ายหนังตรงนี้นะคะ ซึ่งป้ายหนังเนี้ยนะคะ เขาจะปั๊มเป็นหมึกสีทองนะคะ แบบเดียวกับ สีอะไรนะคะ ที่เป็นสีทองเช่นกันนะคะ ตรงนี้นะคะ เขาก็จะปั๊มว่า Louis Vuitton Paris Made in France นะคะ เดี๋ยวแปะให้ดูชัดๆตรงนี้นะคะ แล้วก็ถ้าอยากรู้นะคะว่ากระเป๋าใบนี้นะคะ เป็นปีอะไร ให้มาดูที่ ตรงบริเวณช่องเล็กนะคะ ตรงฝั่งนี้ นะคะ ให้แหวกดูนะคะ เขาจะมีแผ่นหนังตรงนี้ นะคะ ซึ่งไม่สามารถที่จะเอาให้ดูได้จริงๆ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ดูตรงนี้นะคะ แล้วก็อย่างที่ตั้นเคยบอกไว้นะคะ ว่าเวลาเราดูให้ดูเลขหลักที่2กับ4นะคะ ใบนี้ก็จะเป็นปี 2016 ค่ะ อย่างใบนี้นะคะ เขามีใบเสร็จมาให้ด้วยนะคะ ก็อันนี้จะเป็นออกช็อปสิงคโปร์นะคะ ตอนนั้นนะออกช็อปอยู่ที่เป็นเงินดอลลาร์สิงคโปร์นะ 3,050 นะคะ นี่แบบนี้ ก็ลองไปคำนวณกันดูนะคะว่า ใบนี้เนี่ยออกช็อปคิดเป็นเงินราคาไทยเท่าไหร่นะคะ ซึ่งใบนี้ก็ถือว่าออกช็อปมาแพงอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าราคามือสองนี้เบามากๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูสายกันต่อ ในส่วนของสายนะคะ สายเขาให้มาเป็นแบบสาย2ท่อนนะคะ แบบนี้ นี่ ซึ่งเราจะสามารถปรับระดับได้ 5 ระดับเลยนะคะ ในคลิปที่ตาลองสะพายให้ดูนะคะ ตาจะใส่ไว้ที่ระดับ 4 นะคะ แล้วก็ยังมีระดับให้สามารถปรับได้อีกนะคะ ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่พอสะพายไปแล้วอ่ะ คนตัวเล็กนะคะ ก็ยังสามารถที่จะ เอากระเป๋าเนี่ยสะพายแล้วมันยังอยู่ในตำแหน่งที่มันโอเคนะคะ หรือว่าถ้าใครที่สูงกว่านี้ก็ปรับให้เป็นระดับ 5 สุดไปเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตะขอเนี่ย หัวตะขอนะคะเป็นแบบนี้นะคะ อย่าลืมจำรูปแบบของตะขอไว้ด้วยนะคะ เราจะได้เก็บไปดูแท้ปลอมกันนะคะ แล้วก็ ในส่วนของตรงนี้นะคะ เขาก็จะปั๊มว่า Louis Vuitton นะคะ อีกแล้วนะ ก็สำหรับ รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นที่เรียกว่าดีเลยแหละ เพราะว่าเป็นใบที่ใหญ่พอสมควรนะคะ จุได้เยอะ ช่องแบ่งก็เยอะนะคะ เราได้ทั้งช่องที่เป็นแบบช่องซิปนะคะ แล้วก็เป็นช่องที่เราล้วงใช้ใส่อะไรได้เลยนะคะ แล้วก็ เขาสามารถถือได้หลากหลายสไตล์นะคะ แล้วก็ยังมีสายยาวให้เราได้ใช้สะพายกันได้อีกด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่คุ้มค่าเลยค่ะ
ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยกด Subscribe ให้ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆใหม่ๆค่ะ คุณลูกค้าที่ต้องการจะติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ ของร้านเราเนี่ยก็สามารถเข้าไปใน นี่เลยสแกน QR code ตรงนี้นะคะ เราจะอัปเดตสินค้าใหม่ๆที่ Line Open Chat ค่ะ แล้วก็ฝาก Follow ให้กับ Instagram ของร้าน White Brandname ด้วยนะคะ และสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการจะซื้อหรือว่าจะขายนะคะ ร้านของเราก็มีบริการนะคะ หน้าร้านของเราอยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ